หากดูภายนอกเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียดูเหมือนก็ไม่ได้เห็นด้วยกันทุกทางนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสงครามยูเครนและก็รัสเซียเนี่ยจีนก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยจีนเนี่ยไม่รุกรานใครนะฮะแต่รู้ไหมครับว่าในเบื้องหลังแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของสองชาตินี้เหนียวแน่นมากการค้าขายการแจกตังสกุลเงินเนี่ยนะครับเติบโตแบบก้าวกระโดดและล่าสุดเนี่ยจีนกับรัสเซียกำลังทำสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำเชื่อมกันเป็นครั้งแรกใกล้จะเปิดใช้แล้วต่อไปนะฮะอเมริกาเนี่ยหรือยุโรปเนี่ยคว่ำบาตรรัสเซียไปไม่เป็นผลแล้วครับเพราะว่าจีนเนี่ยหนุนหลังอยู่เกิดอะไรขึ้นอนาคตอเมริกาจะหนาวก็ได้นะเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการลงทุนเศรษฐกิจไปด้วยกันนะครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะฮะหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกผ่านการเป็น membership ก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียแล้วก็ทางจีนนั่นเองนะฮะหากใครได้ติดตามข่าวเนี่ยก็จะได้ยินเรื่องของคำว่า no limit นะหรือว่าไร้ขีดจำกัดไร้ที่สิ้นสุดนะครับระหว่างคุณสีจิ้นผิงแล้วก็คุณปูตินนะจีนแล้วก็รัสเซียนั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เนี่ยดูเหมือนจะสุดโต่งเป็นเพื่อนมิตรรักกันเลยใช่ไหมครับแต่ความจริงเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกด้านที่จีนจะเห็นด้วยกับทางรัสเซียนะครับถึงแม้ว่าจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างเอื้อการมีศัตรูคนเดียวกันแต่ทิศทางทางการเมืองเนี่ยนะครับทิศทางการเป็นผู้นำของโลกเนี่ยสองประเทศนี้ก็ค่อนข้างคิดแตกต่างกันครับอย่างทางของรัสเซียเองเนี่ยก็มีแผนการในการที่จะรวบรวมนะสหภาพโซเวียตอันเก่าเนี่ยกลับคืนมานะครับแต่จีนเนี่ยไม่ใช่นะครับจีนมีแผน100 ปีมาราธอนนะที่การเป็นผู้นำโลกก็เรียกว่าท้าชิงอันดับหนึ่งจากทางสหรัฐอเมริกานั่นเองครับเราจึงได้เห็นท่าทีเนี่ยฮะที่เกิดสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยคุณสีจิ้นผิงเองก็ไม่ได้ออกมาสนับสนุนรัสเซียนะครับแต่ว่าออกมาไม่แสดงความคิดเห็นไม่ได้ร่วมประณามอะไรแล้วก็บอกเลยว่าจีนเนี่ยเคารพในอธิปไตยของแต่ละประเทศนะครับรวมถึงไม่มีการส่งอาวุธอะไรไปช่วยรัสเซียในการถล่มยูเครนแต่อย่างใดนะครับแต่ประเทศพันธมิตรอื่นๆเนี่ยก็มีความช่วยเหลือมาอย่างรัสเซียบ้างให้เห็นเหมือนกันดังนั้นมันเลยมีคำพูดที่ว่ารัสเซียเนี่ยนะครับเป็นเสมือนโจรเหมือนอันธพาลนะครับแต่ว่าจีนเนี่ยไม่ใช่ครับจีนเนี่ยมีความเป็นมิตรมากกว่ามีความท้าทายที่แตกต่างกันนะครับคือภาพลักษณ์ที่จีนกำลังจะผลักดันในสายตาชาวโลกเนี่ยนะก็คือภาพลักษณ์ที่แบบเป็นผู้นำใจกว้างนะครับดำเนินทางเศรษฐกิจมีการเชื่อมโยงกันช่วยเหลือกันนั่นคือภาพของสหรัฐอเมริกาที่เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วอารมณ์เหมือนเป็นพี่ใหญ่ใจดีมีความยุติธรรมอะไรพวกนี้ครับแต่รัสเซียเนี่ยภาพลักษณ์ค่อนข้างไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ครับถึงแม้ว่าเขาจะอ้างว่ามีความจำเป็นต่างๆปราๆมากมายนะครับแต่ภาพลักษณ์สู่ภายนอกโลกเนี่ยก็ยังมีสิ่งที่ดูแบบเป็นอันธพาลอยู่นั่นเองครับอีกอย่างนึงนะครับคือรัสเซียเนี่ยต้องการจีนมากกว่าจีนต้องการรัสเซียนะครับหากดูเรื่องของเศรษฐกิจรัสเซียเองก็ตามเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้เข้มแข็งอะไรมากนะฮะเทียบเป็นเพียงแค่หนึ่งในมณฑลคือ GDP ของทางรัสเซียเนี่ยนะครับยังน้อยกว่า1มณฑลของจีนนั่นคือมณฑลกวางตุ้งนั่นเองฮะแปลว่าหากพูดถึงภาพรวมเรื่องของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยรัสเซียเนี่ยไม่ได้แบบยิ่งใหญ่เหมือนสมัยสงครามเย็นตอนนั้นแล้วจีนก็เลยมองว่ารัสเซียเนี่ยเป็นภัยคุกคามของจีนน้อยกว่าอเมริกานั่นเองครับอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของการสงครามนั่นเองนะครับจะค่อนข้างมีท่าทีที่ต่างจากทาง ของรัสเซียนะครับถึงแม้ว่าจีนเนี่ยจะถูกยั่วยุมากๆนะในทะเลจีนใต้เองก็ตามหรือในเคสของไต้หวันเองก็ตามนะครับแต่จีนก็ไม่ได้มี action ที่ดูบ้าบินเช่นตุ้มตามอะไรเงี้ยก็ไม่มีกลับมานะครับจะแตกต่างจากทางรัสเซียที่มีการชิงลงมือก่อนเลยนะครับหากมองในประเด็นที่เห็นภาพว่าให้จีนเองก็ไม่อยากจะเริ่มสงครามนะอาจจะมาจากเศรษฐกิจภายในของจีนเองก็อาจจะมีปัญหานะครับหรือว่าก็ไม่ได้พร้อมทำสงครามหรืออีกนัยหนึ่งก็คือจีนเนี่ยเขาดูอยู่แล้วว่าการเติบโตของประเทศเขาเนี่ยไม่ว่าช้าหรือเร็วนะครับเขาก็ขึ้นเป็นเจ้ามหาอำนาจได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วในวันนี้จีนอาจจะมีกำลังรบทางเรือนะครับในฝั่งของทะเลจีนใต้ค่อนข้างโดดเด่นก็เข้มแข็งก็ตามแต่ว่าถ้าเทียบกับกองทหารทั่วโลกเนี่ยก็ยังห่างไกลกับอเมริกาเยอะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอเมริกาเนี่ยคือศัตรูอันดับหนึ่งถูกไหมฮะและอเมริกาก็มองจีนเป็นศัตรูอันดับหนึ่งด้วยนะแต่ไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องรีบเปิดเกมที่แบบว่าเสียเปรียบนะครับยื้อไปยื้อมาแบบนี้เนี่ยได้เปรียบกว่าเศรษฐกิจก็ขายค้าขายได้ดีกว่าแต่นั้นเนี่ยการร่วมมือกับรัสเซียในการทำเรื่องของสงครามต่างๆนานาเนี่ยก็จะเป็นเชิงตั้งรับนะครับไม่ได้ร่วมไปบุกไปซัดกับใครนะฮะเพราะไม่อยากให้มันเกิดความลุกลามและไปชนกับอเมริกาในที่สุดครับเพราะจีนเองเนี่ยถือว่าเขาเป็นประเทศค้าขายเป็นประเทศทำธุรกิจนะฮะแล้วเขามีความสัมพันธ์อันดีกับยุโรปมาถึงด้านการค้าการส่งออกนะครับยุโรปเองหรือแม้กระทั่งตะวันออกกลางเองอเมริกาเองจีนก็ค้าขายกันได้ดีครับดังนั้นความสัมพันธ์เนี่ยก็ควรจะมีเอาไว้นะครับถ้าแตกหักกันเลยการค้าขายหายส่งผลกระทบผลเสียต่อเศรษฐกิจมากกว่านั่นเองดังนั้นเนี่ยท่าทีของจีนเนี่ยก็ยังคงมีความแคร์นะครับกับนานาชาติบ้างอยู่เช่นเดียวกันจึงไม่สามารถที่จะ support all in ในความสัมพันธ์กับรัสเซียได้มากมายที่สุดครับเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดน sanction ไปด้วยเนี่ยนะครับก็ยุ่งเลยถึงแม้ว่าจีนอาจจะเข้มแข็งพอที่จะผ่านไปได้ก็ตามแต่ว่าก็ไม่คุ้มที่จะแลกกับความพินาศทางเศรษฐกิจอยู่ดีครับแต่นั่นเนี่ยคือในฝั่งของเวทีระดับโลกนะครับที่จีนเองก็มีท่าทีของตัวเองแล้วกันเนาะไม่ได้ all in ไม่ได้สุดโต่งกับรัสเซียสักเท่าไหร่นะครับแต่หากมองดูความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของพลังงานครับ network เรื่องของท่อก๊าซ pipeline ต่างๆนานาเนี่ยนะครับจากรัสเซียเนี่ยไปทางจีนเนี่ยมีความที่เหนียวแน่นเติบโตมากขึ้นนะครับซึ่ง2ประเทศนี้ต่างเป็น perfect match ซึ่งกันและกันนะครับคือจีนเนี่ยก็เรียกว่าขาดแคลนพลังงานนะเรียกว่าใช้มากกว่าผลิตได้นะครับก็ต้องพึ่งพาจากรัสเซียเป็นสำคัญเช่นเดียวกันซึ่งรัสเซียเนี่ยก็เรียกว่ามีของดีเยอะนะครับพลังงานเยอะแต่ว่าทางเศรษฐกิจการค้าขายเนี่ยธุรกิจธุรการเนี่ยก็ไม่ได้เสรีเปิดกว้างเท่ากับจีนนั่นเองนะครับเนื่องด้วยรัสเซียเนี่ยโดนคว่ำบาตรเยอะครับการค้าอะไรเงี้ยก็ต้องชะงักงานอยู่แล้วไม่ได้เงินสะพัดเหมือนจีนที่แบบว่ายังเป็นมิตรยังมีความสัมพันธ์อันดีกับชาติอื่นๆทั่วโลกครับพอสองที่เนี่ยมา match กันก็เลย perfect เลยนะครับจีนเองก็แบกรัสเซียได้นะและรัสเซียเองก็เป็นขุมเงินขุมทองเรื่องของพลังงานให้กับจีนได้เช่นเดียวกันครับหากมองอีกนั้นนี่อาจจะคล้ายๆกับทางเกาหลีเหนือก็ได้นะครับที่จีนกับเกาหลีเหนือเนี่ยก็มีความพึ่งพากันเยอะคือเกาหลีเหนือนะพึ่งพาจีนเยอะนะครับตอนที่แบบโดนคว่ำบาตรเนี่ยจีนก็ส่งเรื่องของน้ำมันพลังงานมาให้เกาหลีเหนือฮะแต่ภายภาคนอกนะเวทีโลกจีนเองก็ไม่ได้ดูเอ็นดูหรือไม่ได้ดูแบบสนับสนุนเกาหลีเหนือสักเท่าไหร่แต่หลังบ้านเนี่ยช่วยเหลือกันอยู่ทางภูมิศาสตร์ครับตัวเลขหนึ่งน่าตกใจนะครับนั่นก็คือการที่รัสเซียทำการ import นะฮะหรือว่านำเข้าสินค้าเนี่ยจากจีนเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับสูงถึง 3.7% แซงหน้าเยอรมันแซงหน้าอเมริกาอย่างไม่เห็นฝุ่นครับและเติบโตมาอย่างก้าวกระโดดในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาด้วย และหากดูเรื่องของตัวเลขยอดค้าขายยอดเทรดซึ่งกันและกันระหว่างจีนกับรัสเซียนะครับจะเห็นภาพว่าตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมาถึง 2020 เนี่ยนะฮะการเทรดนะทั้งนำเข้าส่งออกระหว่าง 2 ประเทศนี้เติบโตโดยก้าวกระโดดนะครับทั้งขาเข้าขาออกรวมกันประมาณ 100 billion ดอลลาร์เลยนะฮะแล้วก็คาดการณ์ว่าล่าสุดเนี่ยปี 2022 เนี่ยตอนเกิดสงครามการคว่ำบาตรการ sanction แล้วดูเหมือน 2 ประเทศนี้จะมีการค้าขายที่เติบโตด้วยโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานนั่นเองครับสาเหตุที่ทำให้การค้าขายในอนาคตจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดเนี่ยนั่นคือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านถนนด้านรถไฟนั่นเองนะครับและล่าสุดฮะเส้นทางรถไฟเชื่อมจีนกับรัสเซียเนี่ยใกล้เปิดใช้งานแล้วนะครับเป็นการเพิ่มสัมพันธ์แบบแนบแน่นช่วยการค้าให้เติบโตแบบก้าวกระโดดเลยฮะซึ่งสะพานอันนี้นี่นะครับมีความยาวประมาณ 7,194 เมตรนะขนส่งสินค้าประมาณ 21 ล้านตันต่อปีเลยนะครับเชื่อมระหว่างเมืองถงเจียงในมณฑลเหยหลงเจียงเชื่อมกับเนสเนียลินินสกอยนะครับเป็นทางตะวันออกของรัสเซียครับบรรดานักวิเคราะห์เนี่ยกล่าวว่าสะพานเส้นนี้เนี่ยนะฮะเป็นสะพานที่มีบทบาทสำคัญในการขนส่งทางบกข้ามทวีปจะกลายเป็นทางผ่านใหม่นะครับของยูเรเซียที่เชื่อมจีนรัสเซียและก็ยุโรปด้วยครับการเชื่อมครั้งนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเชื่อมจีนกับรัสเซียอย่างเดียวนะที่ค้าขายระหว่าง2ประเทศนะครับแต่เป็นเส้นทางหนึ่งที่จะกระจายไปถึงยุโรปด้วยบางครั้งเนี่ยนะครับรัสเซียเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่ถูกคว่ำบาตรเยอะถูกไหมน้ำมันแก๊สธรรมชาติพลังงานต่างๆนานาหรือสินค้าจำพวกวัตถุดิบนะครับแต่จีนเองยังเป็นประเทศที่สามารถที่จะขนส่งสินค้าไปยังทั่วโลกได้อยู่ดีดังนั้นเนี่ยรัสเซียก็สามารถที่จะขายสินค้าเหล่านี้เนี่ยมาทางจีนนะครับและให้จีนเนี่ยมาขายต่อให้กับประเทศอื่นทั่วโลกก็เรียกว่าการวนนั่นเองครับก็เพื่อแก้กฎเกณฑ์เรื่องของการค้าการคว่ำบาตรนั่นเองนะต่อให้ซื้อของจีนมาเผลอๆไส้ในอาจจะเป็นของรัสเซียเองก็เป็นไปได้ครับดังนั้นถ้าเป็นภาพนี้ในอนาคตนะครับจะเห็นว่าจะมีการส่งออกนะจากรัสเซียมาจีนอย่างมากขึ้นแน่นอนและลูกค้าเก่าของรัสเซียเนี่ยก็ต้องมาซื้อจีนแทนครับก่อนหน้าที่จะมีโครงการสะพานรถไฟนี่นะครับก็มีการทำสะพานรถยนต์ด้วยนะฮะข้ามแม่น้ำเช่นเดียวกันครับนี่เป็นสะพานทางหลวงจีนรัสเซียแห่งแรกนะครับที่ทอดยาวจากเหยเหอนะครับเมืองชายแดนในเหยหลงเจียงครับมูลค่าการก่อสร้างนะครับ 1.9 หมื่นล้านรูเบิลนะหรือราวๆ 1.1 หมื่นล้านบาทไทยเลยครับก็เรียกว่าชายแดนจีนกับรัสเซียเนี่ยก็มีการทำโครงสร้างพื้นฐานด้านการเดินทางอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับว่ากันว่าเส้นทางนี้ทำให้การเดินทางไปยังกรุงมอสโกเนี่ยครับสั้นลงกว่า 809 กิโลเมตรนะหรือประหยัดเวลาเดินทางได้กว่า 10 ชั่วโมงเลยครับซึ่งตัวเลขการค้าข้ามชายแดนระหว่างเหยหลงเจียงตรงนี้กับทางรัสเซียเนี่ยสูงกว่า 11 billion ดอลลาร์เลยนะซึ่งคิดเป็นสัดส่วนกว่า 1 ใน 7 ของการค้าระหว่างจีนกับรัสเซียเลยนะครับดังนั้นเนี่ยโอ้โห volume ดีอยู่แล้วทำโครงสร้างพื้นฐานด้านการเดินทางปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวไงเติบโตมากกว่านี้แน่นอนครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับตัวเหยหลงเจียงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระเบียงเศรษฐกิจจีนมองโกเลียและก็รัสเซียด้วยนะคำว่าระเบียงเศรษฐกิจนี่นะครับก็คือเส้นที่พัดผ่านเส้นนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการค้าการลงทุนโดยรอบด้วย ซึ่งจะอยู่ on top นะครับหรือว่าอยู่บนโครงสร้างทางสายไหมใหม่นะฮะแต่ไม่ใช่ว่าทุกทางสายไหมจะเป็นระเบียงเศรษฐกิจนะจะมีแต่เฉพาะคู่ค้าที่สำคัญเท่านั้นครับภาพรวมของการค้าระหว่าง2ประเทศนี้นะครับ7เดือนแรกในปีนี้เนี่ยการค้าเพิ่มขึ้นถึง 19% เลย และคาดการณ์ว่าจะมากขึ้นมากขึ้นในอนาคตเนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับสิ่งที่น่าจับตามากกว่านั้นก็คือว่าต่อไปเนี่ยการคว่ำบาตรของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลแล้วเพราะว่าวันนี้ก็คว่ำบาตรแล้วคว่ำบาตรอีกจนไม่เหลือบาตรให้คว่ำแล้วครับซึ่งผลักดันให้รัสเซียเนี่ยผันไปพึ่งพาจีนมากขึ้นนะและเขาเนี่ยก็เริ่มอยู่ได้แล้วนะครับตัดความสัมพันธ์ตัดการค้าขายกับทางอเมริกาตัดการใช้ระบบการ payment ของอเมริกาซึ่งล่าสุดก็เป็นการใช้ Union Pay นะฮะจากทางจีนแทนพวกระบบ SWIFT ด้วยครับแล้วก็ใช้คู่สกุลก็คือหยวนกับรูเบิลด้วยนั่นเองรวมถึงการค้าขายก๊าซธรรมชาติรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งเนี่ยก็หนาแน่นเพิ่มขึ้นด้วยและคำถามก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเครื่องมือการคว่ำบาตรเป็นเครื่องมือที่สำคัญของทางยุโรปทางตะวันตกนะครับและถ้าวันนี้เนี่ยดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ผลแล้วเนี่ยนะฮะดื้อยาแล้วเนี่ยจะมีแผนการยกระดับความตึงเครียดอย่างไรได้บ้างซึ่งอันนี้น่าสนมากๆนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจจีนกับรัสเซียรวมอินเดียเนี่ยก็ถือว่าใหญ่เป็น top ของโลกแล้วและในจุดที่กำลังเติบโตอีกด้วยแต่ในฝั่งของตะวันตกนะครับอย่างเช่นยุโรปเองเนี่ยก็ถือว่ากำลังถดถอยอย่างหนักเลยครับก็ต้องรอติดตามการเคลื่อนไหวของขั้วโลกอำนาจโลกกันด้วยนะครับงั้นขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ฮะและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างได้เลยเพียงแค่เดือนละ 150 บาทนะครับก็มีคอนเทนต์พรีเมียมที่มาพูดคุยกันแทบทุกวันเลย research ดังๆจากต่างประเทศนะครับรวมถึง macroeconomic วิกฤตเศรษฐกิจหุ้นคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์ทองคำอีกด้วยครับขอบคุณทุกคนนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียนะครับที่ดูภายนอกเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้เห็นด้วยสักทุกอย่างนะครับไม่ได้ออกตัวแรงเอาใจรัสเซียอะไรมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียทางจีนเองก็ไม่ได้ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ไปช่วยรัสเซียแต่อย่างใดถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีคำพูดที่บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ย no limit นะครับหรือว่าไร้ขีดจำกัดแต่เป้าหมายของสองประเทศนี้ก็ค่อนข้างต่างกันนะครับรัสเซียต้องการที่จะรวบรวมสหภาพโซเวียตให้กลับคืนมานะครับแต่จีนเนี่ยต้องการเป็นขึ้นไปที่1ครับหรือว่าแทนที่เนี่ยอเมริกาในที่สุดนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยจีนมีภาพลักษณ์ที่ต้องรักษานะครับไม่สามารถที่จะแบบดูเป็นนักเลงหัวไม้อะไรได้ฮะอีกอย่างหนึ่งการเติบโตของจีนเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเติบโตได้ดีอยู่แล้วไม่ว่าช้าหรือเร็วเนี่ยก็จะแซงขึ้นไปอันดับหนึ่งได้แน่นอนนะครับดังนั้นจึงไม่มีท่าทีจะเร่งให้เปิดเกมสงครามหรือ hot war อย่างใดถึงแม้ว่าโดนยั่วยุทางด้านของทะเลจีนใต้หรือไต้หวันเองก็ตามก็ไม่ได้ดุดันเหมือนกับรัสเซียที่ทำกับยูเครนนั่นเองครับอีกอย่างนึงเนี่ยรัสเซียต้องการจีนมากกว่าจีนต้องการรัสเซียนะครับเพราะเศรษฐกิจของรัสเซียก็ถือว่ายังถืออ่อนแอกว่าทางจีนเยอะนะครับก็มีขนาดเศรษฐกิจเนี่ยยังเล็กกว่า1ในมณฑลของจีนด้วยซ้ำถ้าจีนเนี่ยไปอุ้มมากๆไปดูแลมากเดี๋ยวเผลอโดน sanction คว่ำบาตรตามรัสเซียไปคราวนี้ยุ่งเลยนะครับถึงแม้ว่าจีนอาจจะอยู่ได้ก็จริงแต่ว่าการเติบโตของเศรษฐกิจจีนก็ต้องลดต่ำลงอย่างแน่นอนจีนไม่ต้องการอะไรแบบนั้นไม่ต้องการสร้างความขัดแย้งต้องการจะค้าขายให้ดีต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้ตัวเองเติบโตอย่างเร่งด่วนครับแต่หากมองในฝั่งของโครงสร้างพื้นฐานจีนกับรัสเซียเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับทั้งเรื่องของรถไฟสะพานข้ามแม่น้ำนะครับหรือว่าโครงสร้าง pipeline โครงสร้างการขนส่งแก๊สก็ตามการ trade ของจีนกับรัสเซียเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับทางจีนเนี่ยส่งออกไปรัสเซียเนี่ยคิดเป็น 20% ที่รัสเซียนำเข้ามาจากทางทั่วโลกนะครับยอดการค้าขายเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะฮะในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาและเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเนื่องจากว่าทางรัสเซียเนี่ยโดนคว่ำบาตรถูกไหมฮะส่งออกให้ลูกค้าเดิมๆหลายคนก็อาจจะไม่เอา เลยต้องส่งอ้อมผ่านจีนเอาครับดังนั้นภาพการสนับสนุนรัสเซียของจีนเนี่ยก็อาจจะคล้ายกับทางเกาหลีเหนือก็ได้ครับถึงแม้ว่าภายหลังเนี่ยจะมีการดูแลกันอุดหนุนการช่วยเหลือกันอย่างมากมายแต่ในเวทีโลกเนี่ยจีนก็ไม่ได้เข้าข้างเกาหลีเหนือไม่ได้แบบถือหางเกาหลีเหนือสักเท่าไหร่ครับและล่าสุดนะครับการค้าชายแดนของทางจีนกับรัสเซียเนี่ยก็เริ่มเติบโตขึ้นเพราะมีโครงสร้างพื้นฐานด้านของสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำสะพานรถยนต์ข้ามแม่น้ำลงทุนเป็นหลายหมื่นล้านบาทเลยนะครับและเส้นทางนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะฮะ Economic Corridor หรือระเบียงเศรษฐกิจของจีนมองโกเลียและก็รัสเซียนั่นเองครับและช่วง7เดือนของปีนี้เนี่ยการเติบโตของการเทรดนะฮะเติบโตกว่า 29% เลยน่าจะสูงขึ้นต่อจากนี้เรื่อยๆด้วยเพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งเนี่ยเริ่มจะเสร็จสิ้นแล้วจึงว่าความเหนียวแน่นการพึ่งพากันระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับในอนาคตต่อให้มีการคว่ำบาตรที่แรงกว่านี้ซึ่งวันนี้ก็ว่าแรงแล้วนะก็คงจะไม่มีผลต่อรัสเซียอีกแล้วครับเพราะเงินดอลลาร์ก็ไม่ได้ใช้ไปแล้วนะฮะการค้าขายก็มีพวกอยู่แล้วน่าจับตาดูนะครับว่าความสัมพันธ์ของขั้วโลกใหม่เนี่ยจะเติบโตอย่างไรบ้างแล้วก็จะเหนียวแน่นอย่างนี้ได้นานแค่ไหนครับขอบคุณที่คุณนั่งฟังจนจบนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.